กูเพิ่งฟื้นกูจะรู้เรื่องอะไรกันไปล่ะเออพวกมึงนี่แม่งก็
เอาเชียว
ก็คนที่เออที่สุดก็น่าจะ พี่บอ
ทำไมอ่ะ
ก็ พี่ไม่ได้ยินเหรอตอนที่เขาตะโกน ตอนพี่ก้าวมันระเบิดมือ
จำไม่ได้เลยจำได้แค่ว่าวิ่งออกมา เท่าที่จำได้นะ
ใช่ เราวิ่งออกมาแล้วคุณก็หมดสติ แบกกันไม่หวัดไม่ไหวเลย
แล้วชุดผมหายไปไหนเนี่ยโอ้ตาย แล้วคือยังไงบอยโอเคไหมครับ
ไว้เขาโอเคแต่ เขาไม่ค่อยพูดเลยช่วงนี้
ร่างกายโอเคแต่จิตใจผม
แต่ตอนเนี้ยตอน
หรือว่าแล้วนะทำไงได้ว่าเมืองแม่งเป็นอย่างนี้แล้วอะ เสียไปตั้งกี่คนแล้ว3 กว่าคนแล้ว แตม นัดเก้า แล้วเออบินด้วยใช่ไหมบินก็ตายแล้ว
วิน
ยังยังยัง
เอ้าแล้วใครบอกตายแล้วกูก็เอ้ยผีหลอกไอ้ห่า
โอ้เมื่อกี้ใครนินทาพี่
เอ้าก็มีคนบอกว่ามึงตายแล้วกูก็กำลังจะฉลองเลย
ยิงทั้งรถไฟเลยใครบอก
เดี๋ยวเอาปืนมาจากไหนเนี่ย
ไปหามาพี่ก็ช่วงที่ไม่ช่วงที่ผ่านมาพี่ช่วงที่ย้ายมาอยู่ตรงเนี้ย
อ๋อ แล้ว ไอ้บอยเอาไงกับบอย
ปล่อยไว้เถอะพี่เดี๋ยวก็ทำใจได้
ยังไงก็ เดี๋ยวมาครับขอไปอาบน้ำก่อน
อ่าแล้วออมสินน่ะอย่าบอกนะอ๋อ โอ้ยคือ
ปากต่อ
เออใครก็ได้เล่าให้หน่อยว่ามันเป็นยังไงบ้างระหว่างมาใครก็ได้ขอคนหนึ่งเล่าที
จัดเลยสกาย
กำลังหาห้องอาบน้ำห้องน้ำอยู่ไหนไม่รู้
การ
ผมอาบด้วยสิผมไม่ได้อาบหลายวันละ
เอ้ยเดี๋ยวใจเย็น
เออไม่เป็นไรหรอกนะไม่ได้แก้ผ้าสักหน่อย
เออ
โอ้โหผู้หญิงเข้ามาทำไม
อยู่นี่
เออ
อาบด้วยพี่อาบด้วยอาบด้วย
คุณสกายหยิบสบู่ให้ผมหน่อยดิ
เอา เอาไป
สบู่อยู่ไหนอะเราไม่มีสบู่สบู่อยู่นี่
เนี่ยคุณสกาย เออคุณสกายสบู่ตก คุณหยิบสิ
เฮ้ย
ยอก
ทำไมมันออกไม่ได้
อันนั้นไหนคุณสกายช่วยเล่าให้หน่อยว่าเรื่องมันเป็นยังไงมายังไง ไม่ผมคุณรอ
โอเคไปดีกว่า
ผมลากส้วมแล้วผมลากส้วมแล้ว คุณสกายเล่าก่อนเป็นยังไง
เดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันข้างล่างดีกว่า
อ่ะ โอเค
อ่ะไป
บอยเอาลงมาเพื่อน กินข้าวกินน้ำกินปลากินไก่กินปุ้งปิ้งปังเออมาม่าได้ยังอ่ะ
มาม่าเหรอหมด
เอาโอเคไม่เป็นไร
มาหมด
มีก็มาเอามา
เอา
อันแล้วทีไม่ เอาไป
ขอบคุณครับ เออทรัพยากรอาหารเราเสบียงเราพร้อมขนาดนั้นเลยเหรอเห็นแบบข้างล่างนี่เต็มไปหมดเลย
เรา
ก็พออยู่ได้อะพี่ ก็เยอะอยู่นะ
เยอะเยอะนิดนึง
เยอะเลยอ่ะ
เหรอเออ
ก็เยอะ
คุณสกายคุณสกาย ผมรบกวนหรือเปล่าอ๋อไม่รบกวนมา
นั่งได้ครับ
นั่งเลยนั่งเลย
แต่ผมไปก่อนก็ได้ผมเกรงใจอะมาคุยด้วยกันนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับนั่งได้ครับเนี่ยเราก็ลงเรือลำเดียวกันแล้ว
ขอบคุณมากครับ
แล้วไอ้หนวดอ่ะเอ้ยไม่ใช่คุณจรนะครับคุณจร
อ๋อเขาออกไปด้านนอกครับไป สำรวจนิดหน่อย
แล้วเขาจะไม่ตายใช่ไหม
ไม่หรอกครับ ไปอยู่ได้
โอเคครับ คุณสกายเล่ามาว่าเรื่องเป็นยังไงตั้งแต่
ตั้งแต่สลบไปก็ผ่านมาได้4 วัน เดี๋ยวนะทีมอยู่ไหนเนี่ย
กูอยู่นี่คุณสกายครับ
อ๋อ ขอโทษขอโทษมองไม่เห็น
คือแล้วผมเป็นยังไงอะอาการผมอะ
ไม่ค่อยได้พัก ก็
ละเมอไหม
ในวันแรกนะ มีละเมอบ้างมีละเมอถึงนัดกับก้าว บ่อยมาก
อืมเออคือผมจะเล่าให้ฟังทุกคนเลย ก่อนที่ไมค์จะปลุกอะได้ยินเสียงนัดด้วย ได้ยินเสียงนัดมาปลุกด้วยว่าพี่ดี
ป้า
ไม่แต่
เขาคือใคร
พี่หลอด
ไม่มันคงเป็นความฝันแหละเป็นน้องชายของ
มันจะ
พวกผมแหละครับ
คิดถึงละมั้งเลย
ก็
อ่ะเออพี่
ติดเชื้อกลายเป็นปรสิตแล้วก็โดนยิงตาย
ตายแล้ว
จะซ้ำเติมกูทำไม
ขอแสดงความเสียใจด้วยครับ
ครับ
ใช่ อ้าวแล้วเราถึงไหนแล้วอะ
เอ้า
ก็
ทรัพยากรอาหารเป็นยังไงบ้าง
ตอนที่
อ๋อ
ช่วงพักฟื้นเป็นยังไงบ้าง
อ๋อทรัพยากรอาหารเราได้มาจากคุณ เจมส์กับคุณจรเขาช่วย
อืมขอบคุณมากครับคุณเจมส์
หามา
ไม่เป็นไรครับ เป็นการตอบ